นี่ครับวันนี้อยากกินฉู่ฉี่มากครับตามมาด้วยครับเป็นคนถ่ายคลิป ถ้าใครพิมพ์บอกถ่ายไม่รู้เรื่องจะโดนนะเนี่ยเจตามมาด้วยครับวันนี้เจถ่ายคลิปให้ผมครับปลาเดี๋ยวไปตกปลาเลยครับดูดิว่าวันนี้เขาจะได้กินฉู่ฉี่ไหม ช่วงเย็นๆครับห้าโมงกว่าออกมาตกปลาครับวันอาทิตย์ครับไปตกปลาครับ เอาขึ้นต้นไม้เลย บัฟกันแล้วครับ โดนไหมนะ โดนครับตัวใหญ่ด้วยล่ะ ตัวใหญ่ด้วย อือหือฉู่ฉี่เลยจ้าจ้า ได้ฉู่ฉี่วะ โอ้ย อย่าจะติดหมีครับ ติดหมีจะได้ไม่หลุด อือหือ โอ้ย เอาผักบุ้งมาด้วยกูไม่ได้แกงผักบุ้ง เจ๊จะกินฉู่ฉี่ โอ้โหเอาไม่ใหญ่เท่าไรนี่หว่า ก็ไม่ใหญ่เท่าไรครับ ไม่ใหญ่เท่าไรนะ เอาผักบุ้งมาด้วยครับ นี่ครับ เป็นไงสมใจไหม
และตัวหนึ่ง
ได้แล้วฉู่ฉี่ตัวเล็กกันไหม แต่มันก็พอได้นะ
มันก็ไม่เล็กมาก
เนาะ
แต่อยากได้ใหญ่กว่านี้
อยากได้ใหญ่กว่านี้ไงแต่พี่จัดการให้ นี่ครับ ตัวเด็ดครับ นักล่าหน้าหมีครับ นี่น้ำใสๆครับใช้สีดำครับ เห็นนะมาใกล้ๆล่าหน้าหมีครับสีดำครับ
แทบไม่เห็นเหยื่อเลย
อ่า โขมขามแน่นอนครับมีตัวนะ เจ๋วๆเลยครับ อืมได้ได้หนึ่งตัวเดี๋ยวหาตัวไซส์ใหญ่ๆให้เจ๊ชุดฉี่ก่อน เห็นไหมนะ
กินเลยใช่ไหม
กัดปะวะ
ฮะ
หืม
กัดปะ
กัดกัดกัด โดนครับ โดน กัดมิบมิบตัวน้อย ตัวน้อยครับ นักล่าหน้าหมีสีดำครับ ตอนแรกคิดว่าไม่ได้กัด กัดกัดกัดมิบมิบ นี่ครับตัวน้อยครับ ไปจุ่มน้ำก่อน นี่ครับ นักล่าหน้าหมีสีดำครับ น้อยกว่าเดิมอีกกว่าจ๋า ตัวน้อยครับอุ้ย นี่ นักล่าหน้าหมีสีดำครับ ตัวดำปีเลยปลาน้ำมาใส่ หมีหมีไม่อดแดกครับติดหมี อย่าหลงหมีครับ เดี๋ยวจะงูหัวไม่ขึ้นครับ อืมแต้มที่สองครับ อืม ตัวน้อยแน่เลย กับกัด โอ้ย อืม อืมปลาอะไรวะ กัดเหมือนปลาช่อนเลย อ่ะ ไม่โดน โดนแล้วเนี่ย กัดโดนแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเหมือนมันโดนนะสายมันวิ่งแต่มันไม่โดนว่ะ โอ้โห เขาว่าพี่วิทย์แรงพี่คงจะจริงวะพี่น่าจะวิทย์แรงจริงๆอะวะ ต้องไว้แกเอง ปลาอะไรวะ จะลองใหม่ดิ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับมันกัดไม่เหมือนปลาช่อนเลย โดนตัวไม่ใหญ่จ๋า ตัวไม่ใหญ่ ตัวน้อย ตัวน้อย นี่ครับ มี มีเต็มปาก นี่ครับนักล่าหน้าหมีครับสนใจก็สั่งกันได้นะครับแต้มที่สามเลยผ่าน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  แต้มที่สามครับวันนี้ เจ้าตัวใหญ่ไปชูฉีหน่อยเถอะนะตัวคันนี้ก็เอาเนาะ เอาหมีออกจากปากก่อนติดหมี ปากก็ติดหมีลิ้นนี่แป๊บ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  <laughs> เอาใส่ใส่ถุงไว้ มันเป็นเงี้ยกัดดีเย็นๆเงี้ย ปลาเอาหากิน
มันหมดเริ่มไม่สวยแล้ว
ไม่เป็นไร ขอให้ไม่ได้ปลา เดี๋ยวที่เราไปก็เดินกลับเลย โดนวะ อืมตัวน้อยครับ ตัวใหญ่ไม่โดนตัวน้อยโดนครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออีกทีสองทีนะ ขออีกทีสองทีครับ เผื่อตัวใหญ่มันจะกินครับนี่ครับกบยางนักล่าหน้าหมีครับ
ไหน
นี่ นักล่าหน้าหมีครับเล็กใหญ่โดนหมดนะ ได้ปลากี่ตัว
สี่ตัว
วันนี้ก็สี่ตัวครับประมาณห้าโมงถึงหกโมงครับสี่ตัวครับสนใจเหยื่อก็สั่งมาได้นะ เดี๋ยว ไปทำอะไรนะทำอะไรกินนะ
ฉู่ฉี่